อ้าว นี่รถไฟจอดรออยู่ ที่สถานีอะไรเนี่ย มาดูตรงนี้แล้วนี่ตรงนี้เขาเรียกสถานีอะไรเนี่ย เดินมาเดินมา สถานีรถไฟแม่น้ำ <laughs> พ่อก็ไม่เคยมาเนี่ย เออ ไปนู่นเลยเหรอ นู่นรถไฟเดินไปดูไป มาเดินไปดูกันมา
แล้วปู่มาช่วงเที่ยงเหรอ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ไปเดินดูกัน พาไปถ่ายรูปดิ อยากเห็นเนี่ยรถไฟเนี่ย ปูเนี่ย <laughs> มาทางนี้มา เดินมาทางนี้ อุ้ย คนขับอยู่ไหนก็ไม่รู้ อยู่ในนู้นหรือเปล่า
มัน
ตรงนู้นเป็นสถานีหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่
ใช่เหรอ แต่เขาเขียนอยู่นะว่าทางเข้า สถานีรถไฟอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่
เนี่ยทางเข้าสถานีแม่น้ำเนี่ย ไม่ใช่เหรอเนี่ย นั่นไงป้ายเขียนอยู่ ไปดูไป เนี่ยสถานีแม่น้ำอ่ะ
นี่
เนี่ยใช่เปล่าสถานีแม่น้ำอ่ะ เออ นี่ไง นู่นลุงก็อยู่ข้างในเนี่ยใช่เลย
อืม
เออ นู่นที่จำหน่ายตั๋วอยู่นู่นน่ะ
ไหนอะ
นู่นที่จำหน่ายตั๋วอยู่นู่นน่ะ ขึ้นไปเลย เดินขึ้นไปเนี่ย ถอดหมวกด้วย ถึงแล้ว สถานีแม่น้ำ เอาหมวกมา ไป เดี๋ยวพ่อถ่ายรูปให้ เย้
แบบนี้นะ
สถานีแม่น้ำ <laughs> สะพานยังเก่าเลย ขึ้นได้วะลูก เอาด้วย ไปไปไป เดินไป
สูง สูง
ถ่าย
สูง
เดินไป
สูงอ่ะ
นู่นถึงแล้ว
สูง
<laughs> มาดูรถไฟ โอ้ ไปไหน พอแล้ว <laughs> ไปไม่ได้
เฮ้ย ต้อง
เห็นป่ะ
ลงปู
นี่อยู่ตรงปู่พอดีเลย เขาบอกตรงนี้แค่ขนสินค้าลูก ไม่ได้รับคน
รู้ถึงว่าไม่ได้รับ
ไปแล้วเหรอ ขึ้นมาดูแป๊บเดียวมาถ่ายรูปกันดิ
แล้วทาง
นู่นน่ะ
คืออะไร
ไม่รู้ทางนู้นน่ะน่าจะสุดนู่นน่ะสุดแค่นี้ละมั้ง ตรงนี้ไม่น่ามีแล้วรถไฟอ่ะ เดี๋ยวจะขี่ไปดูอ่ะ ขี่ไปดูไหม ขี่ไปดูนะ ไหน
เหล็ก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 
เหล็กอะไรมันหมดแล้วสุดแล้วนี่ นู่น ไม่มีแล้ว สุดนี่แล้ว เออเขามาแค่ตรงนี้แหละ
โห ไม่ มันโดนพุ่งไหมครับก็ไม่รู้ไงไม่รู้
<laughs> พุ่มไม้ทับอะไรล่ะมันเขาไม่ใช้นานแล้วดูดิ ถ้าใช้มันคงไม่เป็นแบบนี้หรอก